ค่ะวันนี้พลเอกประวิตรนะคะก็ได้ลงพื้นที่พบปะกับประชาชนเป็นครั้งแรกหลังได้ขึ้นเป็นรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีขณะที่เรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะก็เป็นไปอย่างเข้มงวดโดยวันนี้ค่ะนายสุชาตินะคะก็ได้มีการขนทัพสสพปชรภาคตะวันออกมารอต้อนรับอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำบางปะกงซึ่งนับเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ โดยพลเอกประวิตรได้ใช้รถยนต์ส่วนตัว Mercedes-Benz ป้ายทะเบียน หนึ่ง นหนูกไก่ หกสองหนึ่งแปด ซึ่งมีนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐนั่งมาด้วย และในจังหวะลงจากรถพลเอกประวิตรลงจากรถด้วยตนเอง โดยไม่มีทีมรปภ.เข้าประคอง เหมือนภาพที่เห็นจนคุ้นตาก่อนหน้านี้แต่อย่างใด ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปด้วยความเข้มงวดสูงสุด เทียบเท่ากับการรักษาความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีด้วย ตลอดจนมีทีมงานโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมคณะมาด้วย สำหรับบรรยากาศการต้อนรับพลเอกประวิตรนั้นก็คึกคักไปด้วย โดยมีนักการเมืองในพื้นที่และสสจากจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงนำโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะสสของพรรคพลังประชารัฐอาทินายสุชาติตันเจริญสสฉะเชิงเทราเขตสามนายชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสฉะเชิงเทราเขตสองจ่าสิบเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศนายกอบจฉะเชิงเทราว่าที่ผู้สมัครสสเขตสี่ฉะเชิงเทรานายรณเทพอนุวัฒน์สสชลบุรีเขตสามนายสรวุฒิเนืองจำนงสสชลบุรีเขตสี่นางสาวไพลินเทียนสุวรรณสสสมุทรปราการเขตเจ็ดและข้าราชการรวมถึงนักการเมืองท้องถิ่นจำนวนมากมารอต้อนรับซึ่งในระหว่างการเดินทางลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรได้เดินทักทายกับประชาชนที่พร้อมใจกันสวมเสื้อเหลืองมาต้อนรับประมาณ สามพัน คน พร้อมทั้งตะโกนบอกว่าเรารักลุงป้อมลุงป้อมสู้ๆเรารักลุงป้อมรักลุงป้อมมากๆและนอกจากนี้ยังมีช่วงหนึ่งที่มีสุภาพสตรีวัยกลางคนเข้าไปหอมแก้มซึ่งรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณที่มาต้อนรับโดยกล่าวว่าเห็นแล้วชื่นใจเราทำงานไปด้วยกันทั้งประชาชนและข้าราชการเราคือพวกเดียวกันทำงานไปด้วยกันร่วมมือกันเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี
ท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ ประชาชนชาว จังหวัดฉะเชิงเทราที่รักทุกคนนะครับขอบคุณนะครับที่มาต้อนรับผมและคณะในวันนี้โอ้เห็นแล้วชื่นใจนะโอเคครับก็เราก็ทำงานไปด้วยกันประชาชนกับข้าราชการก็เป็นพวกเดียวกันนะเราก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับมีความร่วมมือและร่วมมือกันเราประชาชน ประชาชนจะอยู่ดีกินดีได้เลยต้องความสำคัญอยู่ที่ข้าราชการทุกคนจะต้องให้ความร่วมมือกับประชาชนประชาชนต้องการอะไรก็รีบดำเนินการเลยนั่นเป็นเรื่องของประชาชนที่จะต้องร่วมมือกับข้าราชการทุกคนขอฝากข้าราชการไว้กับประชาชนทุกคนด้วยนะนะ โอเคจ้าขอบคุณนะ
ทางนี้พลเอกประวิตรได้กล่าวทิ้งท้ายว่าวันนี้ตั้งใจลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่โดยเฉพาะน้ำต้นทุนการผลิตน้ำประปาและน้ำอุปโภคบริโภคพร้อมกับแผนระยะยาวในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำซึ่งโครงการที่ผ่านมาของรัฐบาลมีประสิทธิภาพอย่างดียิ่งและย้ำว่ารัฐบาลห่วงใยประชาชนไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาน้ำแต่ยังรวมถึงสุขภาพความเป็นอยู่ของประชาชนและรัฐบาลต้องการให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมกับการพัฒนาประเทศให้มั่นคงมั่งคั่งตลอดไป